ใส่กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็น จะทำ เด็ดตำลึง จะทำแกงอ่อม แกงอ่อมตำลึง อร่อยค่ะดูว่าอร่อยไหม ทำแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมหมู อร่อยค่ะ ใส่ กะหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชี อร่อยค่ะ ใส่ กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็น จะทำ ใส่ กระหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชี วันนี้เด็ดตำลึง ข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมา จะทำอะไรกินดี ใส่ กระหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชีเดือดนะคะเดี๋ยวลองชิมดูตะกี้ดับไฟแล้วค่ะ นัวแล้ว ก็จะทำให้ ออกเหนียวเหนียวหน่อยนึงก็จะอร่อยนะคะ สุกแล้ว ใส่ กระหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชี ฝนตกเนาะตำลึงก็ ทอดยอดออกงาม เด็ดเอาแต่ใบมันกับยอดมันก็จะทำให้ ออกเหนียวเหนียวหน่อยนึงก็จะอร่อยนะคะ สุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเนื้อหมู <laughs> ชิมแล้วตอนนั้น วันนี้เด็ดตำลึง ข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมา จะทำอะไรกินดี ใส่ กระหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชี
แกงอ่อม
อ๋อ ยายลองบอกว่าให้ทำแกงอ่อมใช่ไหม
แกงอ่อมกิน
เด็ดตำลึงเนาะ นัวๆเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ ข้าวเบือ กินแกงอ่อมเนื้อหมู ผักกะหล่ำตำลึงเนาะ ตำลึงก็มีประโยชน์ จริงๆครูวรรณไทยชอบ แล้วก็ผักโขมนิดนึงนะคะ นี่แหละ สุกแล้วเราก็จะไม่ให้หม้อมัน ใส่ กะหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชีเราไม่มีฟันเราก็จะ แบบเคี้ยวง่ายว่าอร่อยไหม ทำแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมหมู ใส่ กะหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชี แล้วก็ผักโขมนิดนึงนะคะ นี่แหละ สุกแล้วเราก็จะไม่ให้หม้อมัน ฝนตกเนาะตำลึงก็ ทอดยอดออกงาม เด็ดเอาแต่ใบมันกับยอดมัน ใส่ กะหล่ำแล้วก็ตำลึงผักชี เด็ดตำลึง จะทำแกงอ่อม แกงอ่อมตำลึงประทานแกงอ่อมกับครูวรรณไทยได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะดูว่าอร่อยไหม ทำแกงอ่อมค่ะแกงอ่อมหมู เดือดนะคะเดี๋ยวลองชิมดูตะกี้ดับไฟแล้วค่ะ นัวแล้ว เนาะ ตำลึงก็มีประโยชน์ จริงๆครูวรรณไทยชอบ แล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเนื้อหมู <laughs> ชิมแล้วตอนนั้น
แกงอ่อม
อ๋อ ยายลองบอกว่าให้ทำแกงอ่อมใช่ไหม
แกงอ่อมแกงที่ไปสูตรน้ำ
เอาเด็ดตำลึงเนาะ วันนี้เด็ดตำลึง ข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมา จะทำอะไรกินดี นัวๆเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ ข้าวเบือ อร่อยค่ะ กินแกงอ่อมเนื้อหมู ผักกะหล่ำตำลึง วันนี้เด็ดตำลึง ข้างรั้วนะคะข้างรั้วบ้านมา จะทำอะไรกินดีประทานแกงอ่อมกับครูวรรณไทยได้นะคะ ขอบคุณมากที่รับชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะตักก่อนนะคะ แกงอ่อม ใส่เนื้อหมูนิดนึง แล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเนื้อหมู <laughs> ชิมแล้วตอนนั้น เอาแต่ใบ กับยอดเราไม่ต้องเอาก้านมัน เบื่อใช่ไหม ข้าวเบื่อเขาเรียกยังไงนะที่เราตำข้าวที่เราเอาไปแช่ นัวๆเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ ข้าวเบื่อแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะแกงอ่อมกระดูกไม่ใช่กระดูกเนาะเนื้อหมู <laughs> ชิมแล้วตอนนั้น ฝนตกเนาะตำลึงก็ ทอดยอดออกงาม เด็ดเอาแต่ใบมันกับยอดมัน ใส่ กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็น จะทำ นัวๆเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ ข้าวเบือ ใส่ กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็น จะทำ นัวๆเราแกงอ่อมก็แตกต่างกันตรงที่ว่าเราใส่ ข้าวเบือ ใส่ กระหล่ำด้วยเนาะพอดีเรามีกระหล่ำในตู้เย็น จะทำด้วย เอาแต่ใบ กับยอดเราไม่ต้องเอาก้านมัน เบื่อใช่ไหม ข้าวเบื่อเขาเรียกยังไงนะที่เราตำข้าวที่เราเอาไปแช่ เดือดนะคะเดี๋ยวลองชิมดูตะกี้ดับไฟแล้วค่ะ นัวแล้ว วันนี้เด็ดตำลึงข้างรั้วนะคะ ข้างรั้วบ้านมา จะทำอะไรกินดี ตักก่อนนะคะ แกงอ่อม ใส่เนื้อหมูนิดนึง วันนี้เด็ดตำลึงข้างรั้วนะ